Me, me, me,
มหาสงกรานต์เฟสติวัลเมืองบ้านไผ่ครั้งที่
only
1
Me, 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 only me, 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 me.
มาซิด มาสาด มาแซบกันณถนนกุนเชียงเด้อ ถนนปลอดเหล้า สงกรานต์ปลอดภัย ม่วนซื่นสุขใจ เมืองบ้านไผ่เฮา
สวัสดีครับ ผมดรนายแพทย์เปรมศักดิ์เปียยุระนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่นะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ ซึ่งเดินทางกลับบ้านมาเยี่ยมเยือน มาตุภูมิของเรานะครับ ได้มาเที่ยวสงกรานต์ที่บ้านไผ่ของเรานะครับ ถนนกุนเชียงเริ่มตั้งแต่ 13 14 15 เมษายนนี้นะครับ 3 วัน 3 คืนครับ มาเที่ยวบ้านไผ่ มากินกุนเชียงก่อนที่จะไปที่อื่นครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ
13 ถึง 15 เมษายนนี้มาม่วนกันที่ถนนกุนเชียงเด้อ